สวัสดีครับ ผมนักเรียนเดินเรือพัชรดนัยเขียนวัฒนกุลครับ ชั้นปีที่2/5ครับ ฝ่ายช่างกล วันนี้จะมานำเสนอเรื่องกฎกระแสของเคอร์ชอฟครับ หรือ Kirchhoff Current Law ครับ โดยใช้ตัวย่อว่า KCL โดยวิดีโอชุดนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของวิชา ET 3221ครับผม ครับ เราจะมาเริ่มกันที่ KCL นะครับ KCL หรือ Kirchhoff Current Law นะครับ ก็คือกฎกระแสของ Kirchhoff นะครับ โดยที่กฎกระแสของ Kirchhoff นะครับ จะกล่าวไว้ว่า ซิกมา I จะเท่ากับ0นะครับ ซิกมา I เท่ากับ0คืออะไร ซิกมา I เท่ากับ0นะครับ ก็คือ ผลรวมของกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้าและไหลออก ณ จุดใดๆในวงจรนะครับ จะต้องเท่ากับ0ครับผม และอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ซิกมา I in เท่ากับ ซิกมา I out ซิกมา I in เท่ากับซิกมา I out คืออะไร ก็คือ ผลรวมของกระแสไฟที่ไหลเข้านะครับ จะเท่ากับผลรวมของกระแสไฟที่ไหลออกครับผม ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพนะครับ เราจะมาวาดวงจรกันนะครับ โดยที่ผมจะให้มีสายไฟสักประมาณ 5 เส้นครับผมสายไฟทั้ง 5 นี้ครับ จะเป็นสายไฟที่มีกระแสไฟฟ้านะครับ จะไหลกันมารวมกันตรงจุดตรงกลางนะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าโหนดครับผม กระแสไฟจะไหลมารวมกันที่โหนดครับ โดยที่ตัวนี้ผมจะให้เป็นกระแสไหลเข้า ลูกศรจะบอกทิศทางกระแสไฟฟ้าครับว่าจะเป็นตัวที่ไหลเข้าหรือไหลออก ครับ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วครับก็จะ ผมจะให้ตัวนี้เป็น i 1 i 2 i 3นี่เป็น i 4ตัวนี้จะเป็น i 5ครับ ครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า กระแสไฟแต่ละเส้นตัวไหนจะเป็นไหลเข้าตัวไหนจะไหลออก โดยที่ไฟไหลเข้าจะมี i 1 i 3แล้วก็ i 4ครับผม ไฟที่ไหลออกจะมี i 2กับ i 5ครับ ครับ ต่อมาเราก็จะ ทำตามของ KCL ที่กล่าวไว้ว่า sigma I in เท่ากับ sigma I out นะครับ หรือ sigma I เท่ากับ0 sigma I in เท่ากับ sigma I out sigma I in นะครับ ก็จะมี I 3 I 1บวก I 3บวก I 4 sigma I out จะมี I 2บวก I 5แล้วก็ sigma I เท่ากับ0ก็จะเป็น I 1บวก I 3บวก I 4ลบ I 2ลบกับ I 5จะเท่ากับ0อันนี้ครับคือ sigma I in เท่ากับ sigma I out แล้วก็ sigma I เท่ากับ0หรือผลรวมของกระแสภายในวงจรนะครับ จะต้องเท่ากับ0เพื่อให้ความเข้าใจมากขึ้น เราจะไปดูโจทย์ตัวอย่างกันนะครับ ครับ ตัวอย่างแรกนะครับ โจทย์ให้มาว่าจากรูปถ้า I 1เท่ากับ2แอมป์ I 2เท่ากับ3แอมป์ I 3เท่ากับ3แอมป์ แล้วก็ I 4เท่ากับ6แอมป์ แล้วคราวนี้จงหา I 5ครับ I 5ก็คือตัวนี้เป็นกระแสที่ไหลออกครับ เราก็มาตั้งเลยครับ ซิกมา I in เท่ากับ ซิกมา ซิกมา I out ซิกมา I in กระแสที่ไหลเข้าก็จะมี I 1 I 3แล้วก็ I 4กับ I 1บวก I 3บวก I 4ซิกมา I out จะมี I 2บวก I 5จากนั้นเราก็แทนค่าของกระแสที่โจทย์ให้มาครับผม โจทย์ให้ I 1มาเท่ากับ2แอมป์ I 3 3แอมป์ I 4 6แอมป์เท่ากับ I 2โจทย์ให้มาเป็น3แอมป์บวก I 5 I 5คือกระแสที่เราอยากรู้นะครับกระแส I 5แล้วก็ทำการย้ายข้างบวกลบกันจะเท่ากับ I 5จะได้เป็น8แอมป์ครับ มาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะครับ โจทย์นี้ให้มาจากรูปจงหากระแสไฟฟ้า I 1กับ I 5ครับผม I 1คือของตัวนี้ครับ I 1 I 5ตรงนี้ครับ ข้อนี้เราก็ทำเหมือนกันครับซิกมา I in เท่ากับซิกมา I out โดยจากในรูปนะครับเราจะสังเกตนะครับมันจะมี2โหนดที่กระแสไหลเข้าก็จะมีโหนด A กับโหนด B โดยเราจะเริ่มหาจากโหนด A ก่อนครับโหนด A กระแสที่ไหลเข้าเราจะเห็นว่าจะมี I 1กระแสที่ไหลเข้าจะมี I 1นะครับ I 1อีกตัวจะเป็น I 3กระแสที่ไหลออกจะเป็น I 2แล้วก็ทำการแทนค่าจากที่โจทย์ให้มา I 1ไม่รู้เราติดไว้บวก I 3 I 3ที่โจทย์ให้มาเท่ากับ2แอมป์ I 2ที่โจทย์ให้มา3แอมป์ดังนั้น I 1จะเท่ากับ1แอมป์ครับอันนี้คือคำตอบที่เสร็จสิ้นครับของ I 1ต่อมาเราจะมาหาโหนด B ที่โหนด B นะครับก็คือกระแส5แอมป์ ครับที่โหนด B ซิกมา I in เท่ากับ ซิกมา I out ซิกมา I in ก็จะมีกระแสที่ไหลเข้าโหนด B ก็จะมี I 2บวกกับกระแสที่ไหลเข้าก็คือ I 4จะเท่ากับกระแสที่ไหลออกกระแสที่ไหลออกจะมี I 5ตัวเดียวครับ แทนค่าจากที่โจทย์ให้มา I 2เท่ากับ3แอมป์ I 4เท่ากับ1แอมป์ I 5ตัวที่เราอยากได้เราไม่รู้ ดังนั้น I 5ก็จะเท่ากับ4แอมป์ครับ ครับ ตรงตามที่โจทย์ให้มา ต่อมาครับ ต่อมา จะเป็นโจทย์จะเป็นโจทย์ที่แบบมีความซับซ้อนขึ้นก็คือจะมีทั้ง วงจรที่เป็นวงจรขนาน แล้วก็วงจรอนุกรมกันครับ โดยจากโจทย์จะให้คำนวณหา I 1 I 1คือ ของ ครับ I 1ก็คือ กระแสทั้งหมดมันจะกระแส I 1ก็คือจะไหล นี้ กระแส I 1กระแส I 2 I 3และ I 4โดยจากโจทย์เราจะให้ค่า R มาก็คือ R 1นะครับก็คือ2โอห์ม R 2 R 3 R 4เท่ากันก็คือ3โอห์ม โดย I 1นะครับก็คือกระแสที่ไหลเข้าตัวต้านทานตัวที่1 I 2 I 3 I 4ก็คือกระแสที่ไหลเข้าตัวต้านทานตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตามลำดับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาหา R รวมของ กระแสของตรงนี้นะครับหา R รวมของ วงจรอนุกรมวงจรขนานครับผมขออภัยครับ โดยที่การหา R รวมของวงจรขนานก็คือใช้สูตร1ส่วน RT เท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 บวก1ส่วน R3 เราก็จะหา RT ก็โดยแทนค่าไปนะครับ 1 ส่วน RT เท่ากับ R2 ก็คือ 3 1 ส่วน 3 บวก 1 ส่วน 3 บวกกับ 1 ส่วน 3 เราจะได้มาเป็น 3 ส่วน 3 เท่ากับ 1 ดังนั้น RT ของ วงจร อนุกรมวงจรขนานตรงนี้ครับ จะได้เท่ากับ 1 โอห์ม เมื่อเราได้ R รวมมาแล้วนะครับ เราก็จะ หา I รวม เราจะหา I รวมก่อนครับ IT เราก็จะใช้เป็นกฎของ โอห์มนะครับ ก็คือ จาก V เท่ากับ IR เราก็จะได้ I รวมเป็น VI เท่ากับ V ส่วน R V จาก V จากที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือ 9 โวลต์ ส่วน R ตัวนี้เราจะใช้เป็น R รวม R รวม เราหาของวงจรอนุกรม วงจรอนุกรมเราบอกมาแล้ว วงจรขนานที่เราหาได้ก็คือ 1 วงจรอนุกรมก็คือ 2 ก็จะเป็น 2 บวก 1 เท่ากับ 9 ส่วน 3 ดังนั้น I รวมหรือ IT นะครับ จะเท่ากับ 3 แอมป์ แต่ เรารู้ว่า IT นะครับ จะเท่ากับ I1 เพราะว่า IT ก็คือ กระแสที่ไหลเข้าไปแล้วก็ไหลออกมา จะต้องเท่ากันจาก กฎ ของ กฎกระแสของเคอร์ชอฟนะครับ ดังนั้น I1 ก็เท่ากับ 3 แอมป์ คราวนี้เราจะหากระแส I2 I3 I4 แต่เราก็ต้องรู้แรงดันของ ตรงวงจรขนานครับ เราก็จะมาหา V ขนาน V ขนาน เราก็จะใช้กฎ ของคูลอมเหมือนเดิมครับ V เท่ากับ IR เท่ากับ I คูณ R R เราจะใช้เป็น R ของตัวขนาน I ตัวนี้เราจะใช้เป็น 3 แอมป์นะครับ เพราะว่ากระแสที่ไหลเข้า จากตัวต้านทานตัวที่ 1 เท่ากับ 3 แอมป์ไหลออกก็ต้องเท่ากับ 3 แอมป์ ก็จะเป็น 3 คูณ 1 ดังนั้น V ขนาน เท่ากับ 3 แอมป์ พอเรารู้ V ขนานแล้วเราก็จะมาหา I 2 I 3 I 4ได้ครับ แล้วก็ใช้กฎ ของ KCL ซิกมา I in เท่ากับซิกมา I out I 1กระแสที่ไหลเข้าจากตรงนี้ ไหลออกนี้ก็คือ I 1 I 1มันจะเท่ากับ I 2บวก I 3บวก I 4ก็จะเป็น 3 เท่ากับ โดยเราจะรู้ว่า R ที่ให้มานะครับ จะมี ค่าความต้านทานเท่ากันทั้ง 3 ตัว เราก็จะทราบได้ว่ากระแสที่ไหลเข้าแต่ละตัวจะเท่ากัน ก็คือ 1 บวก 1 บวก 1 ดังนั้น I 2 I 3 I 4เท่ากับ 1 แอมป์ครับ หากวิดีโอชุดนี้มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ นะครับ